ยีราฟกู backflip
Ay, like what it do, ayy, I just put it to look shawty swerving in that coupe, ayy, cheeky, I don't love no thotties, put that on.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Rider Republic นี่ครับผม part ที่สองกันแล้ว เราจะมาเล่นสำรวจโลกต่อจาก part ที่แล้วนะครับ คลิปนี้ครับเรามียานพาหนะลำใหม่ Snowmobile Oh my god เจ็ดเคขับ Snowmobile สำรวจโลก ถ้าเกิดว่าต้องปั่นจักรยานตลอดก็คงเมื่อยแย่ เปิด map ครับ นี่เหรอ ให้เราไปนี่เหรอ โอเค set destination set map เรียบร้อยครับแปดร้อยเมตรไม่ โอ้โห โอ้โห ถ้าอะไรที่มีเครื่องยนต์นะมาเหอะครับ มาเหอะครับ flip โชว์อ้าว flip ไม่ได้เวรกรรม เออ เฮ้ย ผมว่า snowmobile ใช้ได้เลยว่ะ แรงแรง แต่ผมว่าอันนี้น่าจะมันกว่า เออ เปลี่ยนได้อย่างนี้เลยเหรอ สุดยอด ไปดิครับ ซ้ายขวา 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 นี่อ่ะ หันหลังก็ได้นะครับ วู้ฮู้ flip ไปหนึ่งที perfect landing ด้วย โอ้โห เก่งขึ้นมาทันทีเลยโคตรฟุก <laughs> นะครับ เปลี่ยนกลับไปเป็น snowmobile ก่อนเพื่อความแรง อืม เบรกเบรกเบรกไอ้ไอ้เวนเบรกเบรก เออ เดินแม่งเลย โอเค <laughs> Landmark Dry Creek สำรวจแผนที่ แผนที่ เหนื่อยแล้วนะเนี่ย เย็ดแค่ map กว้างมาก skip skip ทุก cinematic ไม่ใช่ไม่อยากดูแต่ว่าเรามีเวลาน้อยครับ ขอโทษ Ubisoft ด้วย <laughs> อยากให้ Ubisoft เห็นแล้วแบบส่งเกมมาให้เราเล่นจังเลยนะครับ จะเก็บดาวเพิ่มได้ยังไง ก็เติมไปเยอะๆครับ เดี๋ยวก็ถึง ดวงดาวเอง
Nice work. Time to let loose and do your own.
หมายถึง เติมเงินหรือเปล่า ตอนนี้เราได้ Open World มาแล้วนะครับผม ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกว่าเราจะไปแข่งกับใครที่ไหนก็ได้ แล้วแต่เรา Snowmobile ที่ให้มานะครับ คงจะเอาไว้ขับเพื่อไปไกลๆแค่นั้นแหละนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็แข่งจักรยานนะครับ อันนี้ก็จักรยานจักรยาน แต่ผมว่าไหนๆมันก็ใส่มาในเกมมันคงจะมี Snowmobile ให้แข่งแล้วแหละนะผมว่าอาจจะยังไม่ปลดล็อกตอนนี้นะครับ Fast Travel เราไม่ Fast Travel ได้ไหม เราอยากสำรวจโลก เดี๋ยวนะ ขอดูระยะทางก่อนว่ามันเท่าไหร่ เท่าไหร่วะ หกกิโล กว่าจะไปถึงคงหมดเวลากูสามชั่วโมงพอดี โอเค ผมขอ Fast Travel นะครับ <laughs> งั้น map ก็น่าจะใหญ่ประมาณสักสิบ สิบสองกิโลนะครับ น่าจะประมาณนี้จากซ้ายไปขวา ผมรู้แล้วว่าระบบ map มันเหมือนอะไร คุ้นๆไหม ใช่เลยครับ The Crew <laughs> กด map ปุ๊บ ซูมออกมาหมุนนิดหน่อย The Crew ชัดๆเย็ดแม่ เอาละ ตอนนี้ผมมีปัญหาคือผมจะ เอ้ย เย็ดกลางวันแล้วเว้ย โอเค มา มา มาไหน ไหนกูต้องไปทางไหนวะเนี่ย เราจะเอาปั่นจักรยานไปเลย นะครับ วู้ฮู้ วู้ฮู้ โคตรแรง ร้อยอะครับปั่นจักรยานเป็นร้อยอะครับ นี่คนหรือเปล่าเนี่ย ใจมึงได้มากปั่นจักรยานลงเขาอะ เพราะแล้วความเร็วเป็นร้อยอะโอ้โห backflip อื้อแตก โอเคถึงแล้วโอ้โอ้เกือบหัวทิ่ม versus ยังไม่ได้นะครับผม ไม่มี <laughs> ไม่มีเพื่อนเล่น สามสองหนึ่งไอ้ไอ้นี่อะไรเนี่ย time attack เหรอ อันนี้คือจับเวลาเหรอเย็ดเค จับเวลาเล่นตัวอย่างแล้วยังจะไปจับเวลาตอนขับแข่งอีกนะเฮ้ยโอ้โหแรงจัดแต่แรงได้กว่านี้อีกครับปั่นเข้าไป drift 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 จักรยานเราก็ drift ได้เฮ้ยโอ้โหเราต้องขึ้นขึ้นฉากซ้ายหน่อยเออปั่นเข้าไป เอออืมปั่นเข้าไป checkpoint อยู่ขวามือครับ เดี๋ยวนะเอ้ยระวังหินโอ้ยเกือบไปแล้ว โอ้ยทางไหนเนี่ยเฮ้ยโอ้โหอย่างสวยอะครับ มันต้อง flip แล้วเพื่อนๆ เออ perfect landing ปั่นอัดลงเขา นี่สินะ อัดลงเขาของจริง Downhill จัดจัด โหแรงแรงมาก เฮ้ยอะไรวะน่ะมีดาวให้เก็บด้วย ใช่ปะวะมันดาวเก็บหรือดาวฉากวะนะ นะครับเราต้องไปให้เร็วที่สุด มันจับเวลา แข่งกับตัวเองกับเวลาคนอื่น ไป โอ้ยมีแรงปั่นแค่นี้เลยลูกปั่นไปอีก <laughs> เออ เออเก็บดาวดิ เฮ้ยดาวมันเก็บได้นี่หว่า flip ไปดิวู้ฮู้ double flip double flip เออ ขอโทษ โอเค <laughs> หัวทิ่มไปสองรอบแล้วกูเนี่ย และถึงเส้นชัยอย่างปลอดภัยที่หนึ่งอะฮะมั่วเล่นมั่วนะเนี่ยกูเนี่ยถ้าแข่งจับเวลาอย่างนี้ต้องมีรอบสองนั่นไงกูว่าแล้ว รอบนี้เราจะเอาให้เร็วกว่าเดิมครับปั่นไปเลย เปิดเปิดฉากมาแล้วก็ปั่นให้สุดนะครับเอ้ยจริงๆเมื่อกี้ผมขึ้นหินได้แล้วนะ ผมว่าผมต้องมีจินตนาการกว่านี้ในการขับจักรยานในเกมเกมนี้เราจะขับตามทางแบบในเกมอื่นไม่ได้ เออปั่นเข้าไปครับ ปั่นเข้าไป โอ้ยมีเฮ้ยโอ้โหอยากเก็บดาว เฮ้ยหรือว่าเราไปลัดได้ป่าวะจะดีเหรอไม่เอาเราต้องทำเวลาก่อน นี่แหละครับ double flip เออ โอเคเราจะไม่ double flip แล้ว <laughs> เราจะไม่ double flip แล้ว ซับเมื่อไหร่ล่ะเออ flip ไปที <laughs> หมดแล้ว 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 ไปปั่น มีเสียงดังซึมด้วยกดตอนกดปั่นโคตรเท่ เฮ้ยผมว่าผมต้อง ผมต้อง extreme กว่านี้ว่ะ นะครับให้มันสมกับเกมนี้หน่อย Rider Republic เอส เค ปั่นเข้าไปโอ้โหปั่นลงเขานี่หวาดเสียวมากฮะเราสามารถที่จะเฮ้ยเฮ้ย เปลี่ยนมองเป็น first person โอ้โห หวาดเสียวกว่าเดิม เฮ้ยโหช็อตนี้ต้อง flip หนึ่งทีพอ เฮ้ยแต่หน้าหน้าเฮ้ย หน้าหน้าไหมล่ะมึง กดผิดด้วยเป็นไงล่ะ โอเคปั่นเข้าไป เฮ้ยรอบนี้เราทำเวลาได้ กากกว่าเดิมวะเนี่ยเราชนไปสองทีมั้งเนี่ยเอ้ย จักรยานใหม่อีกแล้ว เช็ดแค่ คันนี้ยี่ห้ออะไรเนี่ย มาลินหรือเมลิน แปดหกไม่รู้ว่าเป็นเป็นจักรยานแปดหกก็เท่หมดนะครับ เย็ดแค่แปดหกนะครับรถผมแปดหกนะครับ เกมนี้แม่งโคตร Open World เลยว่ะเหมือนเล่นอยู่ใน map ของเอ่อ Ghost Recon นะครับด้วยระบบฟิสิกส์ของของเกมของมันเองนี่แหละแล้วก็มีระบบ map ของ The Crew ว่าใช้คุ้มจริงๆครับระบบที่ทำมา Ubisoft เนี่ย Don't Look Down map นี้ชื่อว่า Don't Look Down โอ้โห มาดีครับ Don't Look Down มากูมาถึงแล้ว เจ็ดเค จักรยานเรามีเยอะขึ้นนะครับตอนนี้ เอ้ยเดี๋ยว ยีราฟ เฮ้ย เฮ้ย กูถามจริง <laughs> อะไรวะเนี่ย ยีราฟกู backflip <laughs> เวรจริงๆเลยโอ้ยคอยีราฟ ปั่นเข้าไป <laughs> โอ้ ปั่นเข้าไปครับอย่าไปหยองอย่าไปหยอง ปั่นเข้าไปเออเฮ้ยโอ้โหโอ้โห เลย checkpoint ยังได้อยู่อ้าวเรียบร้อย กลับอีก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 โอเคตรงนี้ อ้าวเชี่ยแม่งย้อนกลับมาแค่เราคนอื่นไปต่อเหมือนเดิม อ๋อมันคงจะเป็นแบบว่าระบบออนไลน์นะครับ เผื่อระบบออนไลน์ด้วยอะไรเงี้ยเออ เออไปดิครับแม่งมีหางด้วยข้างหลังอะนี่ถ้า ถ้าเอ้ย เออ อะไรนะเมื่อกี้พูดเลยนี่ถ้ามันไม่ใช่ข้างหลังนะครับ <laughs> ถ้ามันไม่ใช่ข้างหลังนะครับทุกคนคงจะรู้ว่าผมหมายถึงอะไร เอ้ยเดี๋ยวนะทำไมยีราฟผมมันเป็นตัวตัวสีเนี้ย ทำไมยีราฟผมตัวสีนี้ล่ะครับ เดี๋ยวนะกูว่าบั๊กแน่เลย ไอ้เหี้ยไม่นะยีราฟกูอ่ารู้แล้วโอเคต้องกดอันนี้ออกอ่ามากลับมาเหมือนเดิมแล้ว ตอนนี้อยู่ที่สองนะครับผมเดี๋ยวรีบตามที่หนึ่งก่อนเดี๋ยวตามไม่ทันนะครับคอยีราฟแล้วก็แบบโอ้โหดักลมมากๆโคตรไม่มี aerodynamic double backflip เข้าไปโอ้โห เฮ้ยแต่ auto landing นี่แม่งไม่เท่เลยว่ะเดี๋ยวผมต้อง รีบไปฝึกเลยครับโอ้โหปั่นเข้าไปเดี๋ยวไปตามที่หนึ่งไม่ทันปั่นเข้าไปครับอัดสุดแรง สุดแรงแล้ววะ หมดแรงแล้ววะตอนนี้ต้องปล่อยไหลกูเกลียดคอยีราฟมากเลยอะไรวะเนี่ย เล่นเกมอะไรอยู่วะเนี่ย มาแล้วทันแล้วครับเพื่อน ทันแล้วครับเพื่อน ไปก่อนนะเพื่อนเฮดเท่ที่หนึ่งเป็นของเราครับผม May the first be with me เฮ้ยต้องโดด เออ อ๋อมันกดกระโดดได้เลยนี่หว่า เอาแต่ถึงเส้นชัยแล้วอะครับ โดดเข้าไปดิยีราฟก็ยีราฟเถอะครับมาดิ <laughs> กูเกลียดชุดชิบหาย เฮ้ยจักรยานใหม่อีกแล้วโอ้โหได้จักรยานใหม่ทุกครั้งที่เล่นชนะ รอบนี้สีแดงมาเลยครับผม
จักรยานสีแดง
ตอนนี้มันจะปลดล็อก Open World กับเอ้ยไม่ใช่ตอนนี้เหมือนจะปลดล็อก Multiplayer แล้วนะครับ ดูดิว่า Multiplayer เนี่ยจะเป็นยังไงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้ไดกูเต็มตอนนี้ไดผมเหลือสี่จิกนะครับผมถ้าเกิดว่าภาพมันตัดไปตอนไหน ก็คือไดเต็มนะครับบอกไว้ก่อนเลยแล้วกัน skip ทุกคนครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ขอโทษไดผมเต็มเดี๋ยวต้องไปเคลียร์ไดก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะครับผมเราเหลือเวลาเล่นอีกเพียงสามชั่วโมงเท่านั้น ก็ยังผมว่าเหลือเฟือเออเล่นกันได้ยาวๆนะ เจอกัน part หน้าครับผมดีครับอย่าลืมกดไลค์นะ